สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระดีๆ จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครสินเชื่อ Pay Next Extra ผ่านแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท รับเงินสูงสุด 100,000 บาท อนุมัติภายใน 5 นาทีนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าสินเชื่อ Pay Next Extra มันคืออะไร สินเชื่อ Pay Next Extra เป็นสินเชื่อภายใต้ของบริษัท Essence Nano นะครับ โดยขอสินเชื่อผ่านแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท ทำอยู่ที่บ้านทุกขั้นตอนนะครับ สมัครง่ายรู้ผลทันที รับวงเงินสูงสุด 100,000 บาท ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน สแกนจ่ายกว่า 7 ล้านจุด สามารถถอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ สำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะขอสินเชื่อ Pay Next Extra ผ่านแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ 1. ต้องมีสัญชาติไทยอายุ 20 ถึง 60 ปีบริบูรณ์นะครับ 2. ต้องมีรายได้ขั้นต่ำ 10,000 บาท 3. ไม่มีประวัติค้างชำระกับสถาบันการเงินอื่นนะครับ 4. มีแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท และยืนยันตัวตน 100% นะครับ 5. มี statement ย้อนหลัง 4 เดือนสำหรับพนักงานบริษัทนะครับ และ 6 เดือนนะครับสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะครับ เมื่อคุณสมบัติของเราครบ เรามาสมัครสินเชื่อ Pay Next Extra ผ่านแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เราเปิดแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท แล้วเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ หาไอคอน Pay Next Extra ตามรูปภาพเลยนะครับ อ่านคำแนะนำต่างๆ แล้วกดถัดไป สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ ให้ท่านนะครับนำบัตรประจำตัวประชาชน ไปยืนยันตัวตนที่ 7-Eleven หรือยืนยันตัวตนที่ตู้ True Money แล้วแต่ตามที่ท่านสะดวกนะครับ หากท่านยืนยันตัวตนแล้วข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ กรอกข้อมูลที่อยู่และสถานที่ทำงานให้เรียบร้อยนะครับ อ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดยอมรับ กำลังพิจารณาขอสินเชื่อ Pay Next Extra เสร็จแล้วนะครับ ให้เราอัปโหลดเอกสาร statement ย้อนหลัง 4 เดือนสำหรับพนักงานบริษัทนะครับ และ 6 เดือนนะครับสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระ เช่นพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะครับ ไฟล์อัปโหลดก็จะเป็นไฟล์ PDF หรือว่าไฟล์รูปภาพก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้กดยืนยันและอัปโหลดเอกสารได้เลยนะครับ รอประมาณ 5 นาทีนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ สินเชื่อได้รับการอนุมัติกดเข้าไปดูการแจ้งเตือนบนแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท ได้เลยนะครับ เมื่อสินเชื่อของเราได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เข้าไปดูสินเชื่อ Pay Next Extra จากนั้นนะครับเราจะเห็นวงเงินที่ได้รับอนุมัตินะครับ ก็นั่นหมายความว่าเราสามารถถอนเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะครับ หรือจะสแกนซื้อสินค้าตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็ได้เช่นกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระดีๆ จากผมคนบ้านๆ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ